สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เล็ก
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟทุกท่านนะครับ วันนี้ Rayong KOI Fish Farm พาเพื่อนๆมาบ้านพี่เล็กนะครับ มาเยี่ยมบ่อด้านหลังเนี่ยคือบ่อปลาคาร์ฟของพี่เล็กนะครับ ท่านเจ้าของบ้านนะครับ จริงๆวันนี้ผมจะมี ดารารับเชิญด้วย แต่พอดีว่าผู้ใหญ่โซ่นะครับผู้ใหญ่โซ่ผู้แนะนำในการทำบ่อนี้มาเนี่ย
ครับ ครับ
วันนี้แกติดภารกิจดูแลลูกบ้านมาไม่ได้นะครับเพราะนั้นเลยวันนี้ก็จะเป็นพี่เล็กนะครับโซโล่เดี่ยวนะครับ
ครับผม
พาพวกเราดู
อ่า
บ่อและดูปลาตากล้องครับเชิญเดินเข้ามาใกล้นิดนึง สัก2-3 ก้าวครับเราจะเปิดให้เห็นบ่อโดยรวมก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเป็นคน จัดกล้องเองนะพี่นะ
ครับได้ครับ
แล้วก็ให้พี่เล็กพาดูนั่นดูนี่สัก 2-3 คลิปเพื่อเป็น
ครับ ได้ครับ
การนำเสนอวิทยาทานให้กับเพื่อนๆว่า ประเด็นหลักเลยที่มันจะต้องเกิดบ่อนี้ขึ้นมาเนี่ยเกิดจากอะไรทำไมถึงต้องขยายนู่นนี่นั่นและการเลือกมุมมองเรื่องของวัสดุต่างๆอะไรต่างๆรวมไปถึง วัสดุอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงตู้ควบคุมไฟฟ้าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้คุยกันนะครับ
ครับ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับ
ครับ
เข้ามาสู่คลิปที่2นะครับต่อจากคลิปเมื่อสักครู่นะครับ คลิปนี้ผมจะถ่ายให้เห็นภาพรวมแล้วก็พาเดินขึ้นไปบนบ่อด้วยนะครับ พี่เล็กครับ
ครับผม
เรามาคุยกันในคลิปที่2 ครับพี่
ครับผม
คือบ่อปลาคาร์ฟตรงที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยวันเนี้ยตั้งแต่วันแรกที่สร้างมาวันนี้สำเร็จละนะครับ
ฮะ ครับ
เติมน้ำเทระบบเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆดูนะครับบ่อนี้จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ6 เมตรนะพี่นะ
ใช่ครับ
ขาดเกินนิดหน่อยเพราะอยู่ที่พื้นที่จริงในการก่อสร้างด้วยนะครับ
เป็นที่ ครับ
ด้านกว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.3 ไม่เกิน 2.5 เมตรประมาณนี้นะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยอาจจะได้ถึง 2.5 โดยประมาณแต่ด้านหลังประมาณสัก 2.3 อะไรเงี้ยหรือว่าขาดนิดหน่อยมันจะเป็นลักษณะแบบตามพื้นที่นะพี่นะ
ใช่ ครับมุมป้านฮะเป็นพื้นที่เกินฮะพื้นที่เกิน
ครับเป็นมุมป้าน ครับเป็นสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะ
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือด้านในเราจะทำเป็นโค้งมนหมดพี่เพื่อป้องกันจุดตายของหน้าน้ำนะครับ
ฮะ ครับผม
น้ำที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยตอนนี้ยังเป็นฟองน้ำยังกระด้างอยู่เนาะมันเป็นน้ำใหม่นะครับค่า pH ยังสูงอยู่น่าจะเกิน 9 นะครับเดี๋ยวพอเราเลี้ยงน้ำไปสักระยะหนึ่งนะครับน้ำก็จะเริ่มอ่อนตัวรวมถึงตอนที่เลี้ยงปลาจริงนะพี่นะ
ครับ
อันนี้ม่านน้ำจะชิดฝั่งกำแพงด้านนี้ทีนี้มาเรื่องที่ไปที่มาของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก่อนพี่
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวตอนที่ลง Facebook เนี่ยผมจะมีภาพเก่า
ฮะ
ประกอบกันด้วยว่าวันนี้เป็นแบบนี้นะสำเร็จละแล้วก็จะมีภาพเก่าก่อนที่จะทำ
ครับผม
บ่อนี้ภาพเดิมเลยเนี่ยจะเป็นบ่อพยางสี่เหลี่ยม
ถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับ
นะพี่เล็กนะแล้วก็จะมีบ่อปูนที่เป็นเหมือนกับที่เลี้ยงปลาหางนกยูงเล็กๆ
ใช่ครับเป็นบ่อไฟเบอร์กลาสครับผมฮะ
ไฟเบอร์กลาสนะครับตอนที่เราสร้างเนี่ยยังจำกันได้ว่ามีจับปลาที่มันกระโดดลงไป
ครับ ครับ
ในดินบ้างนะครับเพื่อรักษาชีวิตแล้วก็เอาไปปล่อย
ครับ ฮะฮะ
ทีนี้พี่ ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆก็อยากจะทราบว่า แรงบันดาลใจปัจจัยหลักเลยเนี่ยที่ ต้องขยายจากบ่อเดิมบ่อเล็กๆเนี่ยบ่อพะยางมาเป็นบ่อที่ได้มาตรฐานเป็นบ่อสำเร็จที่มีทั้งระบบกรองมีทั้งระบบการควบคุมดูแลน้ำนะครับทุกสิ่งอย่างตรงนี้รวมไปถึงตู้ควบคุมไฟที่เป็นมาตรฐานตรงนู้นด้วยเนี่ย
ครับผม
แรงบันดาลใจเลยพี่ที่ขยายเนี่ยคือยังไงพี่
ฮะ คือ ผมอธิบายสั้นๆนะจะย่อให้สั้นๆคือผมว่าแนวคิดที่คนอยากจะเลี้ยงปลาเนี่ย
ครับ
แนวคิดแรกเนี่ยที่คิดเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันก็คืออย่างผมเนี่ย
ครับ
ตอนแรกผมเลี้ยงไว้ดูเล่นนะฮะ
ครับพี่
แล้วก็ พอเขาโตขึ้นมาโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทีนี้ มันเกิดความผูกพัน
ครับ
พอมันเกิดความผูกพันแล้วพอเขาโตบ่อเราเริ่มเล็กแล้วเราต้องขยายไปเรื่อยๆ
ครับ
จากบ่อไฟเบอร์บ่อ 1.5 เมตร ยาว 2 เมตร ผมก็ขยายเป็นบ่อผ้าใบ 2 เมตรคูณ 3 เมตรลึก
ครับ
60 เซนนะครับ แล้วก็มาจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับ เพราะว่า ปลาเนี่ยเขาโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็เลี้ยงเขาแล้วเราก็อยากที่จะให้เขาเนี่ย ได้มีความเจริญเติบโตที่ดีนะครับ
ครับ
ก็เลยต้องมาเป็นแบบนี้ครับผม อันนี้ที่มาที่ไปนะฮะ
สรุป ที่มาที่ไปก็คือลูกๆนี่แหละคือ หลักใหญ่ใจความเลยนะครับลูกๆปลาคาร์ฟเนี่ยจะต้องอยู่ในสถานที่กำลังเราสามารถทำได้ก็อยากให้เขาอยู่สุขสบายที่สุด
ใช่ครับผม ครับ ครับผมครับผม
นะครับ นี่คือหัวใจหลักเลยนี่คือคนรักปลาคาร์ฟ
ครับ
นะครับเนี่ยชาวบางพลีอยู่ที่พนาสน9นะครับซึ่งบ่อนี้ผมได้รู้จักพี่เล็กได้ด้วยเนี่ยคือผู้ใหญ่โซ่นะ
ฮะ ฮะใช่ครับใช่ครับ
ผู้ใหญ่โซ่ผู้ใหญ่หมู่บ้าน11เนี่ย
ผู้ใหญ่แนะนำครับผมครับ
ผมเรียกหมู่บ้านถูกไหมพี่11ป่ะหมู่11ป่ะ
หมู่11 ครับผม
หมู่ 11เนี่ยผู้ใหญ่แนะนำมานะครับ ทีนี้นะครับ เรายืนอยู่ด้านหน้าแล้วเราจะไล่ไปทีละโซนก็คือด้านหน้าเนี่ยเพื่อนๆสังเกตลายของกระเบื้องเนี่ย นะครับรวมถึงรูปแบบของกระเบื้องจริงๆอ่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยมันจะมีเกล็ดระยิบระยับเนี่ยไม่ใช่ละอองน้ำนะ มันเป็นอะไรนะพี่เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อมันเป็นลายที่เขาทำขึ้นมาเพื่อให้เหมือนหยดน้ำเกาะอยู่ที่กระเบื้องตลอดเวลา
เป็นเหมือนแวววาวนะ ครับ
นะครับ
ก็คือถ้าเจอแสงปะทะแสงเนี่ยดูวิ่งขึ้นมาเลย
ครับ
คล้ายๆกับกินลินในปลาคาร์ฟนะครับเกล็ดเงินเกล็ดทอง
อาจจะมีความสะท้อนแสงนิดนึง
ครับแล้วก็เพื่อนๆดูด้านหน้าเนี่ยก็คือก็จะมีมุมตัดในเรื่องของการงานสถาปัตย์นะครับแกก็ไปเลือกที่เป็นรูปปลาคาร์ฟ8ตัว
อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ
ผมชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็จะมีตัดขอบนะครับ
<laughs> ความชอบส่วนตัว ฮะ
เผื่อเพื่อนๆท่านใดดูแล้วก็ดูว่าบ่อเราสามารถที่จะประยุกต์หรือทำแบบไหนได้บ้างนะครับ
ครับ
ความชอบอาจจะแตกต่างกันไปนะพี่เล็กนะ
ครับผมครับผม
แต่ทางนี้เราก็พยายามนำเสนอไอเดียของแต่ละมุมของเพื่อนๆแต่ละท่าน
ฮะมุมมองเผื่อท่านใดจะมีไอเดีย
ซึ่งมีความต่าง ครับ
แบบนี้ครับผม
อาจจะไม่ต้องเหมือนกันเป๊ะนะครับแต่ว่าทางนี้สามารถนำไปประยุกต์ได้นะครับ ทีนี้เราจะไปคลิปที่3กันต่อไปนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับผมจะให้พี่เล็กพาเดินขึ้นไปด้านบนเลยพี่ตอนนี้นะ
ครับผม
สักครู่ครับตามกันมาครับ มาต่อคลิปที่3กันครับเพื่อนๆตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านบน top ขอบบ่อแล้วนะครับ top ขอบบ่อนี่รับน้ำหนักผมได้สบายนะครับ90กิโลเนี่ยตอนนี้พี่เล็กก็ขึ้นไปยืนรออยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ พี่เล็กอย่ายืนสะดุดนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้นี่มันแวบมาติดไม้ตรงนี้หน่อยนึงเดี๋ยวจะถูก modify สังคายนาอีกรอบหนึ่ง เราเดินขึ้นมาถึงตรงข้างบนนี้แล้วนะครับมาสู่ด้านหลังเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินบนฝากองก่อนพี่ 90 กิโลเดินสบายมาก นะครับย้อนกลับไปด้านโน้นนะครับหน้าบ้านจะเป็นศาลานะพี่นะ
ครับ
คือปกติเนี่ยเราเข้าทำนี่พี่เล็ก
ฮะ
ผมจะใช้รถแบ็คโฮในการขุดนะครับแต่บ่อของพี่เล็กเนี่ยเนื่องจากว่าศาลาเนี่ยเขาเป็นแบบฝัง
ครับ
ฐานรากไว้กับพื้นนะครับ
ก็ไม่สามารถยกหลบได้ <laughs> ฮะ
ยกหลบไม่ได้ก็เลยมีความจำเป็นจะต้องใช้แรงงานคนในการขุดนะครับ
ใช้คนขุด
ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะใช้คนขุดหรือว่าใช้รถแบ็คโฮตามความเหมาะสมของสภาพ
หน้างาน
พื้นที่หน้างานแต่ละที่นะครับแล้วก็ประยุกต์เอานะครับบ่อนี้รถเข้าไม่ได้คนเข้าบ่อนี้คน
อ่า อืม
รถเข้าได้ก็ใช้รถนะครับอยู่ที่เรื่องของเวลาด้วยต่างๆมาเกี่ยวข้อง ทีนี้มาดูในส่วนของ งานสถาปัตย์งานเก็บงานอะไรพวกนี้เดี๋ยวพี่เล็กบอกว่ามีความชื่นชอบเป็นส่วนตัวเลยในวิถีการทำงานของช่างนะครับยังไงครับพี่
ครับ ก็ เนื่องจากที่เราเรียนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะฮะ
ครับ
ว่ารูปทรงของบ่อผมเนี่ย
ครับ ครับ
จะไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือด้านเนี้ยเขาจะมีพื้นที่เล็กกว่าด้านหน้าด้านหน้าบ่อ
ด้านนี้โดนบังคับโดยตอม่อ
ใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็มันเป็น บ้านผมจะเป็นหลังริมแล้วเนื้อที่เกินตรงเนี้ย
ครับ ครับ
เขาจะถูกสอบตั้งแต่ด้านหน้าเนี่ยเขาจะกว้างและด้านหลังท้ายท้ายหลังบ้านเนี่ยมันจะแคบนะฮะ
ครับ ครับ อ่า ท้ายฝั่งโน้นจะแคบนะเพื่อนๆสังเกตนะมันจะแคบลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะกว้างเห็นไหมครับ
แคบ ใช่ครับผม
นี่ด้านหน้าจะกว้างเพราะนั้น
ทีนี้ผมก็มีไอเดียคุยกับคุณชาว่าผมอยากได้พื้นที่ให้เต็มเนื้อที่เลยเพราะฉะนั้น
ครับ
รูปทรงของบ่อเนี่ย ก็จะต้องทำตามพื้นที่จำกัดนะฮะก็ได้มาเป็นลักษณะนี้แต่ว่าก็คือการทำงานเนี่ยของช่างเนี่ยค่อนข้างยากมากเพราะว่าในการบากหรือการเข้ามุมอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ฉาบนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ความชำนาญของช่างนะฮะ
ครับ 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 ครับ
ก็คือผมยกตัวอย่าง ฝาบ่อกองเนี่ย
ครับครับครับ
ก็คือตรงนี้จะเป็น taper นะฮะ
ครับ
ตั้งแต่มุมนี้นะฮะ
ครับ
ก็จะขยายออกมากว้างเป็นมุม ทำองศานะฮะไม่ใช่ 90 องศาก็คือมากกว่านะฮะ
ครับ ครับ ครับ
จะไล่ตั้งแต่แผ่นแรกเลยแล้วก็ slope ออกมาเรื่อยๆวิธีการทำใช่ครับวิธีการทำก็ต้องให้เป๊ะแล้วก็เนี่ยฮะก็ทำไม่มีช่องว่างเลย
ครับ ก็ต้องประณีตนิดหนึ่งครับ ครับ ครับ
ซึ่งผมก็ ดูก็สนใจนะฮะในความชำนาญตรงนี้
ครับ
นะฮะต้อง
ครับ
ช่างต้องมีความชำนาญนะถึงทำตรงนี้ได้ครับผม
ครับพี่ ทีนี้พอตรงนี้เนี่ยพี่เล็กพอเราเดินมาตรงนี้สิ่งที่ผมเห็นมองเห็นอยู่อีกอย่างหนึ่งคือ
ฮะ ครับ
นอกจากด้านหน้าที่อาจจะต้องมีการปรับภูมิทัศน์คืออาจจะมีการปรับตำแหน่งเรื่องของศาลาเพื่อให้
ครับ
ด้านหน้าที่มันเป็นพื้นที่ที่ สะดวกในการเดินเข้าออกแล้วก็ในการมองเห็นถ้าเห็นพี่เล็กบอกว่าจะขยับหมุนอีกด้านหนึ่งมาเพื่อให้นั่งอาจจะจิบกาแฟจิบเบียร์มองดูปลา
ฮะ อ่า ครับ ใช่ใช่ครับผมใช่
นะครับ
ก็ในอนาคตนะผมจะทำหลังคาก่อน
ครับ
ตอนเนี้ยหลังคายังเป็นชั่วคราวอยู่เป็นผ้าใบนะฮะ
ครับ ครับ
ก็จะทำเป็นหลังคาถาวรนะฮะยาวไปถึงตรงนู้นเลยแล้วก็ยื่นไปรับด้านหน้า
ครับ อ่า ครับ
แล้วเราทำหลังคาเสร็จเนี่ยผมก็จะ
ครับ
ทำงานผนังแล้วก็งานพื้นข้างล่างนะครับ
ครับ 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 เนี่ยนะครับก็คือ
ครับ
หลังคาจะถูกต่อออกไปยาวคือค้ำใหม่เลยครับ
ตรงมุมนั้นนะฮะครับ
ใต้บัวนะครับวิ่งนะครับยาวเพื่อรองรับพื้นที่ใช้สอยให้มากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
เพราะตรงนี้มันกลายเป็นพื้นบ่อเต็มตัวเนี่ยเพราะนั้นแล้วตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของปลาแล้วก็ของระบบกรองทั้งหมดเนี่ยคือถ้าเราทำหลังคาเต็มอนาคตอาจจะมีการปรับภูมิทัศน์เพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวผมจะไปตัดต่อเข้าสู่คลิปที่3เพื่อนๆเดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปที่3ต่อครับ มาต่อกันอีกคลิปครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ผมจะเดินมาที่ตู้ควบคุมนะครับ ตู้ควบคุมไฟฟ้าเพื่อนๆดูนะครับคือตู้เนี่ยก็คือระบบควบคุมไฟฟ้าเนี่ยมันจะ ถ้าใครติดตามบนเฟซหรือบน YouTube ผมที่ผ่านมาเนี่ยคือเราทำตาม standard นะ